ขอโอกาสครับผม <coughs> ทั้งนี้ครับ
ไหน
โสดาบันเนี่ยต้อง ละนิวรณ์ห้าได้โดดเด็ดขาดหรือเปล่าครับ
โสดาบัน
จากพระสูตร ทิฏฐิอาริยาเนี่ยฮะ
ทิฏฐิอริยา
ครับ
นั่นก็เป็น คุณสมบัติหนึ่งของโสดาบันซึ่งมันมีหลายนัยยะไง
ครับ ที่ว่า
แต่มัน อืม
นิวถูก กามฉันทะครอบงำชื่อว่า
อืมอืม
แล้วก็ พยา พยาบาท ถีนมิทธะวิจิกิจฉา
อืม ใช่
จนถึง โลกนี้โลกหน้า
อืม
ครับบอกว่าละได้โดยเด็ดขาด
เป็นนัยยะหนึ่งของโสดาบันมันมีตั้งหลายนัยยะ เหมือนโสดาบันเนี่ยจะต้อง ไม่มีความตระหนี่หมดกันทุกคนไหมถ้าอาตมาจะพูดในมุมของการละความตระหนี่
ไม่หมดครับ
ใช่ไหม โยมพูดในมุมนิวรณ์ห้า
อ๋ออันนี้แสดงว่า
ถ้าอาตมาพูดอีกอันในมุมของศีลห้าต้องเป๊ะหมดไหม เนี่ย
ก็ไม่หมดครับ
มันหลายนัยยะไง ถ้าในกลุ่มนัยยะนั้นก็จะต้องได้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อย่างเงี้ย ถ้าอย่างนี้ครบอันเนี้ยโสดาบัน ครบอันนี้โสดาบันครบอันนี้โสดาบันเนี่ย
ครับผม ครับผม อีกข้อหนึ่งนะครับ ถ้าโสดาบัน ละสังโยชน์ได้สาม ส่วนที่เป็น สักกายะใช่ไหมฮะได้แก่รูปทั้งหมด
ขันธ์ห้า
ใช่ไหม ขันธ์ห้า
ในส่วนทิฏฐิ
ทิฏฐินะครับ
ไม่ใช่รูปทั้งหมดนะ ถ้ารูปทั้งหมดนี่อนาคานะ
อ๋อครับผม
อย่าสับสนนะตรงนี้นะเพราะมันจะเป็นปนกับสาวกภาษิตเก่าๆ
เฉพาะรูป ทั้งหมด ครับ
กลับไปอันเดิมอีกแล้ว
<laughs> ใช่เฉพาะชอบรูป
บอกว่าขันธ์ห้า
ครับเฉพาะขันธ์ห้า
ขันธ์ห้าแต่ในส่วนของความเห็น
ครับครับ ครับผม ได้โดยเด็ดขาดใช่ไหมครับ
เฉพาะ สัทธานุสารีนะธรรมานุสารี
ครับผม
ข้อหนึ่งเนี่ยเขาละได้
ครับผม
นะ
เดี๋ยวผมขอถามอีกข้ออันนี้เรื่องในพระวินัยนะครับผม การทำอุโบสถสี่อย่างนะครับผม ที่ว่าการทำอุโบสถที่เป็นวรรค โดยไม่เป็นธรรมครับ กับการทำอุโบสถพร้อมเพรียง โดยไม่เป็นธรรม แล้วข้อสามอุโบสถเป็นวรรคโดยเป็นธรรม หรืออุโบสถพร้อมเพรียงโดยเป็นธรรมคำว่าเป็นวรรคหมายความว่ายังไงครับอาจารย์
แยกกันทำ
อ๋อ ครับผม
แยกกันทำ
อ๋อเป็นหมู่เป็นจะเป็นคนองค์หรือเป็นหมู่ใช่ครับ
ใช่พระเจ้าห้าม แต่ในเขตแต่นี้พอบอกว่าต้องพร้อมเพรียงก็เลยบอกอ่ะแล้วภิกขุทั้งแผ่นดินหรือเปล่า หรือแค่ไหนจึงต้องมีการกำหนดเขตสีมาไง
อืมครับผม
เขตที่อยู่ขึ้นมา
ครับขอบคุณครับ